แต่ว่าจริงๆอเล็กไม่ได้ชื่ออเล็กใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่
ชื่อจริงๆชื่อว่าอะไร
ชื่อซันโดโบซีครับ
แล้วทำไมถึงอยู่ดีเป็นอเล็กสิงห์มาวินล่ะ
อืม
ก็ ตอนไปต่อยไฟแรกที่สมุย เขาบอกตั้งชื่ออะไรเขาบอกซันโด
<laughs>
แต่ว่าเขาพูดไม่ออกก็ตั้งชื่ออเล็ก ก็ตั้งชื่ออเล็กเอง
อืม
ก็คือเขาตั้งให้
เขาตั้งให้เราโอ้ตายแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะตั้งให้
ใช่
อืมทำไมเขาไม่ตั้งชื่อไทยไปเลยตอนนั้นแบบเออ
เป็นเพชรอะไรไปเนาะ
<laughs> เออใช่
เป็นเขาก็เห็นหน้าอาจจะเหมือนอเล็กซ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าหน้าตาดูได้อยู่ได้
อืม
หรือว่ามันอเล็กซานเดอร์หรือไม่รู้
เหมือนอเล็กซ์อยู่
อ๋อก็เป็น
เออ
น่าจะ
ไปได้พี่แฟรงค์
ได้อยู่ได้อยู่แล้วทำไมเราถึงไม่เพราะว่าทุกวันเนี่ยคนไทยก็จะรู้จักตัวอเล็กในชื่ออเล็กเนี่ยแหละ
ครับ
เราเคยคิดอยากจะเปลี่ยนกลับแบบบอกคนอื่นให้เปลี่ยนกลับไปเป็นใช้ชื่อซานโดรไหม
ไม่ก็ตอนแรก
เพราะ
ตอนเขารู้จะไม่ตั้งชื่ออเล็กก็
อืม
เสียใจนิดเดียวเพราะว่าเขาชอบชื่ออเล็กครับ
อืมก็คือเราตัวเราเองก็ชอบด้วยก็เลย
ใช่
อืม
ตั้งชื่อมาตลอดว่าเป็นอเล็กคราวนี้พอจำได้ไหมว่าตอนที่ตั้งแต่เราเริ่มต่อยที่สมุยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอเล็กต่อยมาแล้วประมาณกี่ครั้งกี่ไฟท์
ก็ ประมาณ75 ถึง 80ไปแล้ว
75-80ไฟท์ในช่วงเวลาไม่กี่ปีถือว่าเยอะมากแล้วก็ไม่เคยคิดอยากจะเปลี่ยนชื่อเลยใน75-80ไฟท์นั้น
เยอะเยอะ
ไม่
ก็คือจะเป็นอเล็กตลอด
ใช่
อืมอเล็กนี่เป็นต่างชาติคนแรกที่ได้แชมป์ช่องเจ็ดสีไหม
อืม
ใช่
105 ปอนด์
อืม
ครับ
ตอนนั้นชนะเพชรสามเปล่า
ครับผม
เล่าถึงความรู้สึกภูมิใจหน่อยว่าแบบอุ๊ยเป็นต่างชาติอายุน้อยด้วยคนแรกเลยที่ได้แชมป์ช่องเจ็ดรู้สึกภูมิใจแค่ไหน
ครับ ก็วันนั้นดีใจมาก
อืม
ก็ ก็ซ้อมมวยตั้งนานแล้ว ก็ได้แชมป์นี่ดีใจมาก
รู้เป็นแชมป์ที่เราอยากได้ไหม
อืม
ใช่ตอนมาพอเมื่อก่อนตอนมากรุงเทพครั้งแรกไม่ได้ต่อยช่องเจ็ดต่อยที่อมน้อย
อืม
แล้วก็ ลูกพี่บอกว่าเปลี่ยนไปช่องเจ็ดดีกว่าแล้วก็ต่อยไป3 ไฟต์ประมาณนี้แล้วก็ได้แชมป์
ได้ชิงแชมป์เลย
ครับผม
อืม
แสดงว่าอเล็กเป็นที่รู้จักในหมู่คนดูมวยเพราะว่าอเล็กชกออกช่องเนาะ
ครับ
ออกช่องแล้วก็ชกแบบฟอร์มได้ดีตอนนั้นชนะเพชรสามด้วยลูกอะไรเพราะว่าต้องถามเพราะตอนนี้เพชรสามก็เข้ามาในวันลุมพินีแล้วเหมือนกัน
อืม
ครับ
ตอนนั้นชนะแบบไหน
ก็ชนะคะแนน ก็ ชนะขาดเลย
ขาดเลยเหรอ
อืม
ครับก็ชนะทุกยก
ชนะทุกยกเลยถ้าวันหนึ่งเพชรสามมาขอแก้มือในวันเนี่ย
อืม
ได้ไหม
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อืม
ถ้าให้ต่อยก็ให้
ได้หมด
ต่อยได้หมด
อืม
แล้วเรามาชก ครั้งแรกเนี่ยด้วยนวมเล็กเนี่ยเป็นไงชอบไหม
ครับ ชอบมากสนุก
สนุกไหมเจ็บ
มากครับผม
อืม
ไหมอ่ะไฟล่าสุด
ก็โดนไม่เยอะแต่ว่า โดนทีเดียวก็
เจ็บ
เจ็บ <laughs> แต่ว่าสนุกเลย
อืมแล้วเราดูรายการ
<laughs>
ONE Championship มานานยัง
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ